ติดใจหำอยู่ครับ อีกจะคำก่อนครับ
โอ้
ซอยหำก่อน
พี่น้องครับ เบิ่งครับ อันนี้คือหำวัวนะฮะ
ครับ
ต้องปอกก่อนนะครับอาจารย์
อันนี้เขาใส่สดๆเลยครับ
เบิ่งพี่น้องครับ อุ้ย พุ่นนะ ตัวเดียวอันเดียว อันตัวเดียวมีสองอันบ่ได้นี่
ตัวเดียวมีสองครับ
สองหน่วยเนาะ
แม่นครับ
หำงัวพี่น้อง หำงัวพี่น้อง หำงัว มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งอาจารย์ป่อง ซอยจุเสือฮ้องไห้แซ่บๆ พี่น้อง เอาอาจารย์ป่องจวด
สวัสดีครับ วันนี้มาจุเสือกันครับ นี่ครับ
มาพี่น้องมา
จุเสือเขาสิจ้ำเอาครับ เขาบ่จ้ำครับมื้อนี้
ครับผม
สดเลยครับ
โอ้โห
สดแจ่วเพียขมครับ
นี่พี่น้องนี่เบิ่งครับ เบิ่งครับ แกมผักกาดหินบ้านเฮา ครับ พี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ตับครับ
พี่น้องบางคนพอสิถาม เอาเซียงเพ้วคือบ่กินนำครับ ผมกิน ผมบ่ถนัดพี่น้อง เอาตรงๆซะเนาะ แข้วบ่คม แล้วก็อีกประการหนึ่งเป็นบ่ค่อยมักกินจังซี่นะครับ แต่ว่าถ้าก้อยฟักนี่ได้อยู่
ครับ ผักขี้ริ้วพันตับครับ
พันตับพี่น้องครับ มาครับ มา ขออย่าบัดคำนะครับ ชาวอีสานเพิ่นพากันกินแบบนี้พี่น้องครับ อย่าว่ากันเด้อ
สดแจ่วเพี้ยขมจริงครับ เสือครับ เนื้อกับตับนำกันครับ
บ่กินหมูหำมันนี่เอากินให้เบิ่งแหน่นี่
ฮะหำบ่ครับ
พี่น้องครับหำงัวครับ เบิ่งอาจารย์ป่องสิจุหำงัวครับผม อย่าว่าได้ใส่เบิดหั่น
บ่แล้วครับ
ฮะ
ต้องซอยแล้วกันครับ
ติ ฝงมาผีซะเนาะ
ครั้งแรกของการซอยจุหำงัวครับ ต้องลองครับ อ่อนละมุนคือตับเลยครับ มัน แซ่บครับ
บรรยากาศดีที่นี่นะครับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายริมแม่น้ำโขงครับ เอาพวกนั่งข้างๆว่ากินน้ำกันบ่ครับผม มาแม่ชายเวท
ทาห้องอยู่
ครับ
โอ้ยเราก็
วันนี้
แซ่บหายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทีมงานจาก ช่องบุญมาทีวี67พี่น้องครับตอนรับทีมงานฝั่งซ้ายมือพร้อมทีมกล้องนะฮะเรามาถ่าย MV เพลงนะครับ
คักแน่
ตุกลุกตุยลุยนะครับเมื่อคืนนอนที่อำเภอสังคมครับมือนี้ยาวกันที่ นะครับอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ คำแรกครับ
ขออนุญาตด้วยกันสดขึ้นกันนะครับ ลองมือครับ เนื้อเสือครับ สายเนื้ออยู่แล้วครับ คักแน่
อาจารย์ป่องติดใจหำครับบัดนี้
แม่นครับ แซ่บครับ ลองมันเลยติดใจเลยครับ ติดใจหำอยู่ครับอีกจะค่ำก่อนครับ
โอ้
ซอยหำก่อน
พี่น้องครับเบิ่งครับ อันนี้คือหำวัวนะฮะ
ครับ
ต้องปอกกันนะครับอาจารย์
อันนี้เขาใส่สดๆเลยครับ
เบิ่งพี่น้องครับอุ้ยพุ่นนะ ตัวเดียวอันเดียวตัวเดียวมีสองอันบ่ได้นี่
ตัวเดียวมีสองครับ
สองหน่วยเนาะ
แม่นครับ
หำงัวพี่น้อง เอาแม่ชายเบียดเจ้า
กินไปแล้วเสียบให้ นะนี่ละผม ถนัดทั้งนี้แหละครับ หำนี่ อาจารย์ป่องเล่ามากันครับ
ครับ
เป็นไงครับอาจารย์ป่อง คักครับ
อ่อนนุ่มครับ
อ่อนนุ่มเนาะ
แม่นครับ
ผมเคยกินอยู่ครับเทื่อนึง แต่ว่าแซ่บครับยอมรับแต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาเสียบไปลวก
ครับ
ซอยบางๆแล้วไปลวก
ครับ
ครับ
สุดยอด
ครับครับครับ
พี่น้องครับ อันนี้เสือเกียกตม
แม่นครับ
เขาเอิ้นว่าเสือเกียกตมเนาะ
เสือเกือกตมครับ เสือลุยตม
เสือลุยตมพี่น้องครับ เอามาซ่อนผู้กินได้ ผมได้กินคำไหนดีๆ มันสิได้ค่ายมาเบิด
ครับ
แข้วบ่คม
มันเจ้าของอันนั้นมีอายุเนี่ยบ่
เออ กระเท่าละล่ะ น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มื้อนี้ชายเวียดน้องชายหลาจัดให้ครับ มากินนำกันพี่น้องครับผม เอาจะปองลุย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 
ครับ
อื้อหือ ให้ยังบัดนี่
ฮะ พันตับแล้วครับ
กินเพื่อแซ่บให้ โอ้ ตายตาย สมกับอันซื้อมาฝากมาต้อนอยู่นี่ครับ
ฝากช่องบุญมาทีวี
ครับผม
67 ด้วยนะครับ ช่อง 67 ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเสียงเพียวในช่องครับผม สาย 5 ครับผมพี่น้องครับ 30 กีบ พันตับเกียกตม
แม่นครับ
ถืกใจ
ครับ
สดแจ่วว่ามันสดต้มบ่รู้ว่านี่
แจ่วเพี้ยขมๆครับ
แจ่วถ้วยบางแง่จนเบิด สดคักสดแน่
มันจึงถึงเนื้อถึงอันนี้ครับ
เอาเนื้อพี่น้องเบิ่งแน่บักละ
ครับ
นี่ มาพี่น้องมา มากินนำกันครับ สุดยอด
ครับ
อู้ ได้การ ได้การ มาพี่น้องครับ มากินนำกันครับผม อันนี้เอาไปย่างให้เด้อ มานี่เด้อ
ได้ครับ ย่างสุกๆ ล้วนสุก
<laughs> สบายดี
ๆ สบายดี